บุคลิกลักษณะและอุปนิสัยของชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎในยามปกติมักจะมีความอ่อนโยนและหวานเยือกเย็น เข้าไหนเข้าได้ไม่มีใครรังเกียจ มีความรักและความอบอุ่นให้แก่คนอื่นเสมอ เปรียบเสมือนแม่ หรือด้วยเหตุผลคุณสมบัติเหมือนแม่นี่เอง ทำให้ชาวราศีกรกฎเป็นผู้ที่ให้ความเห็นอกเห็นใจ หรือเป็นผู้ที่จะพยายามพิทักษ์ปกป้องผู้อื่น ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้จะทำให้ชาวราศีกรกฎเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในหมู่ของประชาชนและต่อสาธารณะ มีเพื่อนฝูงและคนรู้จักนับถือไปทั่วบ้านทั่วเมือง ในทำนองเดียวกันก็จะเป็นคนที่มีลาภผลด้วยคุณสมบัติเหล่านี้ สามารถที่จะหาเงินทองหรือประสบความสำเร็จ หรือประสบความมั่งคั่งร่ำรวยได้ โดยได้รับการสนับสนุนของประชาชน ถ้าทำงานเกี่ยวกับสาธารณะหรือคนจำนวนมาก งานทางด้านการกุศล หรืองานทางด้านเกี่ยวกับเด็กและผู้หญิง ชาวราศีกรกฎจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ชาวราศีกรกฎไม่ชอบการบีบบังคับ หรือเกิดความรู้สึกว่าถูกบีบคั้นทางจิตใจ เพราะในยามใดที่ชาวราศีกรกฎมีความรู้สึกเช่นนี้ขึ้นมา มักจะไม่ยอมรับฟังเหตุผล ซึ่งก็จะเป็นไปได้ด้วยความดื้อออกนอกลู่นอกทาง จนกระทั่งความรู้สึกเหล่านั้นจะจางลงไป จึงจะเกิดความรู้สึกหรือจะเกิดความยอมรับเหตุผลดังกล่าว กล่าวกันว่าชาวราศีกรกฎเป็นบุคคลที่เกิดมาพร้อมกับความซื่อสัตย์อันลึกซึ้งเป็นสันดาน มีความรู้สึกรับผิดชอบที่ฝังแน่นในจิตใจ ถ้าหากในโครงการใดหรือในสิ่งใดที่ชาวราศีกรกฎตัดสินใจลงไปแล้ว ก็จะประสบความสำเร็จในวาระสุดท้ายอย่างแน่นอน